รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี สวัสดีครับ เพื่อนๆที่สนใจเรื่องพลังวัตถุมงคลนะครับ แก่นนะครับ แก่นหัวใจหรือราก ของข้อมูลพลังวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าคุณจะตรวจ ด้วยวิธีอะไรนะครับ จะมี story content ผลการตรวจ เป็นกระดาษ เอ สี่ หรือจะมากมายขนาดไหนนะครับ แก่นหลักนะครับของข้อมูลตรวจพลังวัตถุมงคล แบ่งเป็น ใหญ่ๆนะครับ คืออันที่หนึ่ง วัตถุมงคลชิ้นนั้นมีพลัง ระดับไหน อ่อนปานกลางหรือว่าสูง อันที่สอง คุณภาพของเขา ดีหรือไม่ดี หรือว่าพอใช้ได้ และอันที่สาม พลังงานเฉพาะทาง ของวัตถุมงคลชิ้นนั้นเหมาะกับเอาไปใช้งานด้านไหน เช่น เอาไปติดต่อค้าขาย หรือว่า นำไปเกี่ยวกับงานเสี่ยงภัยสูงๆ หรือว่าเอาไปจีบสาว ข้อมูลพลังวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่า คนตรวจนะครับเขาจะให้ข้อมูลคุณมากมายขนาดไหนนะครับ แก่นหลัก จริงๆมีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้น หัวใจหลักของนักบริหารคือ การบริหารเวลา ให้มีคุณภาพสูงสุดนะครับ และได้ประโยชน์สูงสุด ข้อมูลจับพลังพระเครื่องก็เช่นเดียวกัน คุณสามารถ ใช้บริการ หาข้อมูลพลังวัตถุมงคลได้ จากสำนักต่างๆ ที่คุณ สนใจนะครับ อยู่ใกล้ที่ไหน ไปติดต่อใช้บริการได้ที่นั่น แต่สำหรับข้อมูลพลังวัตถุมงคลออนไลน์ หากสนใจก็ติดต่อมานะครับ เป็นบริการที่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และนี่คือตัวอย่าง ข้อมูลพลังวัตถุมงคล รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่คือ ภาพ รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่ส่งมาตรวจพลังพระเครื่อง และนี่คือผลการตรวจพลัง รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะครับ จับพลังพระเครื่อง